สรุปผลการแข่งขัน TOYOTA GAZOO Racing Thailand สองพันยี่สิบห้า Race สาม สนามช้าง อินเตอร์เนชั่นแนล เซอร์กิต จังหวัดบุรีรัมย์ เริ่มจากรุ่น Yaris One Make Race รุ่นยอดนิยมที่มีนักแข่งร่วมลงสนามมากที่สุด ในรุ่นนี้มีไบปายโอริโอนักแข่ง Toyota Racing Star Team ลงทำแข่งขันด้วย โดยใช้รถ Toyota Yaris Carbon Neutral Fuel ที่ใช้พลังงานเชื้อเพลิงทางเลือกที่มุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนลงสนาม โดยจบการแข่งขัน race สาม ผลปรากฏว่าอันดับ หนึ่ง โคมุระโทชิกิ หมายเลข ยี่สิบสอง สามารถคว้าธงหมากรุกได้เป็นคันแรก ตามมาด้วยสิริภากรแยบยนต์ นักแข่งสาวหมายเลข หกสิบแปด จากทีม ที เอ็ม ซี Drive หกสิบแปด Lenso by วุฒิบางบอน สาม และตามมาด้วยกิติรัตน์เหลืองอรุณชัยหมายเลข สี่สิบสี่ ที่เข้ามาเป็นอันดับ สาม ต่อมาเป็นรุ่น COROLLA ALTIS GR Sport One Make Race รุ่นใหญ่สุดของรายการ ดวลกันสนั่นกับฝีมือนักแข่งที่เจนสนาม โดยมีปังปอนอัครวุฒินักแข่ง Toyota Racing Star Team ลงชิงโพเดียมด้วยในรุ่นนี้ ต้องบอกว่ารุ่นนี้ลุ้นกันสนุกครับ เพราะนักแข่งทุกคนมีฝีมือที่ดีมาก โดยเมื่อจบการแข่งขัน แชมป์ตกเป็นของสิทธิชัย คังนิมิต หมายเลข เก้า จากทีม Speed Left Racing by เอ็น ซี แอล Service ส่วนอันดับ สอง ได้แก่ เคนทาโร่ชิบะ หมายเลข สาม จากทีม โอ อาร์ ซี Racing Motul และอันดับ สาม วรัญชิต วัฒนธนกุล หมายเลข แปดสิบเก้า ต่อมาเป็นรุ่น YARIS ATIV LADY One Make Race รุ่นนี้สาวนักซิ่งมือสมัครเล่นโชว์ฝีมือ โดยผลการแข่งขันสนามนี้ผลปรากฏว่าแชมป์ตกเป็นของปิยวดีพฤติสาร ซึ่งเป็นตัวเต็งของการแข่งขันรายการนี้ จากทีม A Motorsport and Boxer Racing ตามมาด้วยอันดับ สอง สิตานันท์พิกุลขจร หมายเลข หนึ่งศูนย์เจ็ด จากทีม B Fin Racing Compact Vice The Hub และอันดับ สาม กิติยาธีรวัฒน์วาที หมายเลข หนึ่งแปดเก้า จากทีม เค ที Team Thailand ลุ้นกันต่อกับรถขับเคลื่อนล้อหลังในรุ่น HILUX REVO One Make Race มันเต็มพิกัดกับสมรรถนะของรถกระบะ สายพันธุ์แกร่ง ต้องบอกว่ารุ่นนี้โดนใจคนดูอย่างมาก เพราะขับกันได้ดุดัน หนักแน่น จนจบการแข่งขันผลปรากฏว่าอันดับหนึ่งได้แก่นฤชิตเกียรติมณีศรี หมายเลข สี่ จากทีม ที ดี Racing by เอส พี Auto อันดับ สอง เพิกเลิศวังพงศ์หมายเลข ห้าสิบห้า และอันดับ สาม นิรุตสุจริตหมายเลข สิบเก้าส่วนผลการแข่งขัน race ที่ สี่ ติดตามชมได้ในคลิปต่อไปนะครับ
Could stop me.